สวัสดีครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อวันหนึ่งคุณมีพลังเหนือมนุษย์ จะทำอะไรตามใจชอบก็ได้ใช่ไหม แต่ถ้าวันหนึ่งพลังของคุณถูกจับตามองและถูกไล่ล่าจากรัฐบาลล่ะ คุณจะทำยังไง ครับผมพูดถึง inFAMOUS Second Son เกมภาคที่ สาม จากซีรีส์เกม inFAMOUS และเป็นเกมระดับ Exclusive บนเครื่อง PS4 ที่น่าจับตามองอีกด้วยนะครับ
Wow.
ในเรื่องของเกมจะกล่าวถึงพระเอกคนใหม่ชื่อเดลซินโดรนะครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเกิดที่เมืองซัตเทิลประเทศอเมริกา ซึ่งเขาได้ถูกองค์กรที่ปกป้องสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาด ดี ยู พี นะครับ หรือเรียกว่า Department of Unified Protection นะครับ ออกตามล่าและพยายามจับกุมตัวเขาอยู่ โดย ดี ยู พีที่ถูก
Seem to be getting the hang of your, uh,
ก่อตั้งขึ้นเนี่ยเพื่อปกป้องความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเมืองนะครับ
symptoms.
เหมือนตอนที่พระเอกคนก่อนโคลแม็กเลนออกอาละวาดไปที่เมืองนิวมาริสนะครับ
Nope,
โคตรสวยนั่นเอง
can't think of anything. This is pretty freaking <laughs> awesome.
รูปแบบการเล่นจะคงเหมือน สอง ภาคแรกเป็นแนว Open World ที่ผู้เล่นมีอิสระที่จะไปไหนก็ได้ตามใจชอบในเมืองของเรา สามารถเลือกได้ว่าจะปกป้องหรือว่าทำลาย พระเอกมีพลังพิเศษเป็นเหมือนซุปเปอร์ฮีโร่มีพลังควันไฟอันทรงพลัง แสงนีออนที่มีความเร็วสูง พลังการสร้างภาพ และพลังหินที่แข็งแกร่ง และเนื่องจากที่มีพลังแตกต่างนี่เอง ถ้าใช้ได้ถูกจังหวะก็จะส่งผลดีเป็นทวีคูณ จุดเด่นของเกมอยู่ที่การเลือกสิ่งที่เราจะทำ ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่ผู้ช่วยเหลือผู้คน หรือว่าจะเป็นตัวร้ายที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ทำให้มีผลต่อตัวละครในเกม และผู้คนต่างๆที่อยู่ในเมืองนะครับ รวมถึงเนื้อเรื่องและฉากจบที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งที่เราเลือก แต่ก็ถือว่าไม่มีอะไรแปลกใหม่มากนักนะครับสำหรับเกมแนวนี้ ถือว่าเป็นสูตรสำเร็จสำหรับเกมแนว Open World ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่อง ตัวละครเท่ๆ ท่วงท่า หรือรูปแบบการผ่านภารกิจก็ยังคงความอลังการงานสร้างทั้งภาพ เสียงและลูกเล่นต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเกม inFAMOUS Second Son ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ
I got this whole thing figured out. We hit the town, we maybe swing by the Space Needle, always wanted to see it, and then we're back home to save some lives.
You do realize when we hit the town, there's a fair chance the town's gonna, you know, hit back?
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเกมนี้แจกฟรีนะครับ เมื่อจัดโปรโมชั่นสมัคร พี เอส Plus สิบสอง เดือนในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ก็จะได้รับเกม inFAMOUS Second Son เป็นของแถมฟรีทันทีนะครับ โดยลิงก์และรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ด้านล่างของวิดีโอ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ